สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มาพบกับผมนะครับ เป็นสุคมสรรนะครับ ในรายการฟังธรรมะออนไลน์ จากช่อง YouTube นะครับ แห่งนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ จะมาเล่าและก็บรรยายให้ฟังนะครับ หนังสือธรรมะนะครับ จากหนังสือธรรมะ ญาณหยั่งรู้นะฮะจากอดีตชาติ เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้น ตอนที่สองนะฮะของบทที่สิบเอ็ด มหัศจรรย์ของจิตนะครับ ก่อนเริ่มต้นนะครับ รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะรูปสัญลักษณ์กระดิ่งนะครับ นะในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เรามาเริ่มนะครับตอนที่สองนะครับของบทที่สิบเอ็ด มหัศจรรย์ของจิต กระแสพลังจิตกับการรักษาโรค โรคภัยไข้เจ็บ มีสามประเภทคือ โรคที่รักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย หายเองได้ เพราะธรรมชาติสร้างให้สิ่งมีชีวิต ย่อมมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง เมื่อมีอะไรบกพร่องในร่างกายหรือจิตใจ ทำให้เกิดเจ็บป่วย ก็จะสร้างภูมิขึ้นมาต้านทาน และแก้ไขซ่อมแซมจนหายได้ในที่สุด โรคที่รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ต้องตาย คือไม่สามารถเยียวยาได้ก็คือ เป็นโรคเกี่ยวกับกรรม และหมดอายุขัยหรือหมดกรรม รักษาอย่างไรก็ต้องตายอยู่ดี โรคที่รักษาก็หาย หากไม่รักษาก็ไม่หาย คือโรคเรื้อรัง ที่ต้องใช้ยารักษาอยู่ได้เพราะยา หรือต้องผ่าตัด หรือใช้ยาแผนโบราณรักษา แล้วแต่ความเหมาะสมในการรักษา และหากไม่ทำการรักษาก็มีแต่ทรุด เมื่อรักษาก็ดีขึ้น อาจหายได้ในที่สุด สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค บางโรคหาสาเหตุได้ แต่บางโรคก็หาสาเหตุไม่เจอ ไม่ว่าวิวัฒนาการของการรักษาจะพัฒนาไปขนาดไหน การรักษาในบางโรค ก็หาสาเหตุไม่เจอ อย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของการโดนคุณไสย หรือเป็นโรคที่ถูกสาป โรคที่เกี่ยวกับผีสางนางไม้บ้าง บางโรคหมอก็สรุปว่าเป็นอุปทานหมู่ เช่น โรงเรียนที่ถูกผีเข้า นักเรียนหลายคนหรือหมู่บ้านที่ถูกผีเข้า จนกระทั่งชาวบ้านเชื่อว่า เป็นเรื่องของวิญญาณอาฆาต แต่ทางการแพทย์เชื่อว่าอุปทานหมู่หรือเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง โรคเวรโรคกรรม เนื่องจากศีลนั้นมีหน้าที่คอยกำกับกายและสมาธิ และคอยกำกับใจ และอารมณ์ หรือสัญญาเวทนาสังขาร แต่ปัญญาจะคอยกำกับดวงจิต กระบวนการที่เริ่มต้นจากการที่ เมื่อเวลาที่เราสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอก ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยเมื่อสัมผัสด้วย อายตนะทั้งหก กระบวนการรับรู้ได้เข้าไปสู่สมอง เกิดประมวลผลด้วยสมอง ดวงจิตและวิญญาณ เมื่อนั้นใจจึงเกิดการตอบสนองออกมาเป็นลักษณะทางกาย เช่น เกิดความหิว หนาว ร้อน เมื่อเป็นเช่นนี้ใจจึงตอบสนองด้วยความคิด แล้วสั่งระบบประสาทให้ตอบสนอง เช่น เมื่อหิว จึงต้องการอาหาร เมื่อหนาวจึงต้องการเครื่องนุ่งห่ม เพื่อความอบอุ่นเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นการกระบวนการที่ถ่ายทอดต่อเนื่องกัน ตอบสนองสิ่งที่ใจต้องการ และมีผลกระทบกันเสมอไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถที่จะเห็นอารมณ์จากจิตใจโดยตรงได้ เพราะจิตนั้นเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไม่ยอมแสดงออกมาให้ชัดเจน เช่น บุคคลที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีสติดี มีทางเดียวที่จะมองเห็นก็คือมองที่ตา เพราะแววตาไม่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกโกรธ ดีใจ เอาไว้ได้มิดชิด แววตาจะฟ้องสิ่งที่คิดในจิตออกมาเสมอ เพราะฉะนั้นตาจึงเป็นอวัยวะที่บ่งบอกได้ทุกเรื่อง ดังจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อเวลาที่ป่วยหรือมีทุกข์ใจ สายตาที่หม่นหมองจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจโดยไม่ต้องแสดงออกด้านอื่นว่าต้องการอะไร คิดอะไร ดังนั้นเมื่อสมองเป็นผู้คิด จิตจึงเป็นผู้รู้อารมณ์ แต่จิตก็เก็บเอาไว้ แต่แปลงสัญญาณออกมาทางแววตา นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า จิตเป็นปรากฏการณ์ทางสมอง ส่วนทาง ส่วนทางพุทธศาสตร์กล่าวว่า จิตเป็นผู้รู้ สิ่งที่จิตรู้คืออารมณ์ และหลักและในหลักธรรมนั้น อารมณ์ก็คือความเป็นไปของจิต ในช่วงขณะหนึ่งที่อารมณ์พาไป อารมณ์ในช่วงนั้นอาจไม่ดี มีอารมณ์ร้ายเพราะโกรธอยู่ แล้วแต่สถานการณ์จะนำไป ในวันหนึ่งหนึ่ง เราอาจจะมีอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียหลายครั้ง มากมายนับไม่ถ้วน หากไม่มีหลักธรรมคอยกำกับ ช่วงที่มีปัญหาชีวิต จิตก็อาจจะเตลิดฟุ้งซ่าน กระจัดกระจายไม่มีเอกภาพ ที่สุดก็ควบคุมไม่ได้ เราชาวพุทธถูกสอนว่าให้เจริญสติเอาไว้ แม้ปัญหาอะไรเข้ามาก็จะผ่านไปได้ในที่สุด เพราะอกุศลจิตจะมวล จะประมวลสร้างความคิดเป็นมิจฉาสมาธิได้อยู่ตลอดเวลา พลังจิตหมายถึงความถี่ของพลังงานความคิด ซึ่งอาจจะมีทั้งพลังบวกและพลังลบ ที่เกิดจากต่อมไพเนล ที่สมองตอนบน เมื่อเวลาที่คิด ต่อมนี้ก็จะสร้างคลื่นความถี่ของความคิดขึ้นมา แล้วจะคลื่นตัวนี้อาจจะมีมากหรือน้อยก็ตาม ขึ้นอยู่กับกระบวนการความคิดของผู้คิด เมื่อเวลาที่คิดขึ้นมา คลื่นนี้จะลอยอยู่รอบๆตัวของผู้ที่คิด เช่น เมื่อคิดถึงใคร คลื่นนี้จะพุ่งตรงไปยังต่อมความคิดของผู้รับนั้น และเมื่อผู้รับกำลังเปิดเครื่องรับรออยู่ ก็จะรับกระแสคลื่นนี้ได้พอดี ทำให้รู้ความคิดของผู้อื่นได้ เรียกว่ามีพลังจิตสูง หรือในทางธรรมเป็นญาณระดับหนึ่ง เรียกว่าเจโตปริยญาณ บุคคลที่มีพลังจิตที่สูงมีสมาธิดีหรือสมาธิจิตอยู่ในขั้นกลางขึ้นไป อุปจารสมาธิ หรือขั้นสูง อัปปนาสมาธิ กระแสพลังจิตของแต่ละบุคคลจะมีความแตกต่างกัน เช่น ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง เพราะมีพลังจิตที่สมบูรณ์ควบคุมอยู่ในร่าง แต่ที่แต่ผู้ที่ป่วยพลังจิตที่ควบคุมอยู่จะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายลดต่ำลงมาก ร่างกายจึงอ่อนแอ ไม่เหมือนผู้ที่มีร่างกายปกติ ที่มีพลังจิตดีและมีพลังควบคุมการทำงานในร่างกาย เมื่อมีจิตมีอำนาจเหนือร่างกาย หรือจิตมีอำนาจของการบีบคั้นหรือครอบงำอยู่ เมื่อนั้นกายก็ตกอยู่อำนาจของจิต ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของกรรมและกรรมนั้นนี้และกรรมนี้หากเป็นอกุศลจิต พลังงานที่ออกมาจึงไม่มีความสมดุลทางธรรมชาติ เช่น เมื่อมีพลังงานบวกสูงเกินไป ร่างกายก็สร้างเซลล์มากขึ้น ทำให้เกิดอาอาการบวมหรือโตผิดธรรมชาติ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เช่น มีเนื้องอกเกิดขึ้น เป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูง มีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย พลังบวกทำให้เกิดการสร้างเซลล์ขึ้นมามากขึ้น จนควบคุมไม่ได้ เนื่องจากเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในตัวคนนั้น เมื่อระบบภูมิคุ้มกัน กดดันการทำงาน ทำให้ไม่สามารถกำจัดเซลล์ร้ายที่ก่อตัวขึ้น แต่หากพลังงานด้านลบสูงมากผิดปกติ ทำให้การสร้างเซลล์น้อยกว่าปกติ ทำให้เกิดการลีบตีบต่างๆ เช่น หลอดเลือดตีบ กล้ามเนื้อตาย สมองฝ่อ สมองเสื่อม ตับวาย ไตวาย กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน ดังนั้นระบบภายในร่างกายจึงมีความสัมพันธ์กับพลังจิตมาก การป่วยที่แพทย์หาสาเหตุไม่เจอ คือการที่พลังของจิตไปรับเอาพลังงานอื่นๆ ที่ผิดธรรมชาติ มากดทับพลังจิตของตน ทำให้เกิดอาการผิดธรรมชาติของจิต ทำให้เกิดอาการผิดปกติทางร่างกาย เช่น บุคคลที่หลงผิดไปรับเอาพลังจิตที่ผิดแปลกจากธรรมชาติ เช่น ผู้ที่เชื่อเรื่องของคนทรงเจ้า เชื่อเรื่องผีวิญญาณ การแสดงออกทางร่างกายก็ผิดปกติตามไปด้วย และเมื่อพวกเขาไปรับเอาพลังเวทมนต์คาถาต่างๆ ที่พวกเขาเชื่อถือ ไปรับเอาดวงวิญญาณมาเข้าสิง เข้ามาอยู่ในจิตของตน ซึ่งไม่ใช่จิตดวงเดิมที่เป็นธรรมชาติ บุคคลที่ถูกผีสิงหรือผีเข้าเจ้าเข้า ทางการแพทย์จึงสรุปว่าเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง แต่แท้จริงแล้วพวกเขาไปรับเอาพลังงานที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนเข้ามา หรือบางคนอาจทึกทักไปเอง หรือเรียกว่าสะกดจิตตัวเอง เชื่อว่าตัวเองเป็นเจ้าองค์ที่ตนนับถือ ไปรับเอาอิทธิฤทธิ์ที่ตนเชื่อเข้ามาในจิต สั่งจิตให้ทำอะไรแปลกๆ ที่คนทั่วไปไม่กล้าทำ ผู้ที่มีพลังจิตดี ย่อมเป็นผู้ที่มีศีลคอยควบคุมสติ มีสมาธิตั้งมั่น ในจิตและร่างกายของตน ไม่ออกนอกลู่นอกทาง มีปัญญาคอยที่ดูแล กำกับให้จิตทำในสิ่งที่ถูกต้อง ปัญญาจึงทำให้รู้สาเหตุของทุกข์ รู้หนทางดับทุกข์ ไม่ตกอยู่อำนาจกิเลส ที่ปรุงแต่งให้จิตสร้างอกุศลกรรม มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสมาธิ มีจิตเมต มีจิตที่เมตตา มีความสงบ ปราศจากอกุศลจิตที่จะเข้ามาครอบงำจิตใจของตน เมื่อเป็นเช่นนี้ร่างกายของบุคคลนั้นจึงมีปฏิกิริยาที่แสดงออกมาให้จิตได้รับรู้ ซึ่งทางการแพทย์เรียกว่าสารแห่งความสุข หรือเรียกว่าสารเอนโดรฟิน เช่นเดียวกับการนั่งสมาธิ ซึ่งอาการแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจริญสมาธิถึงระดับ อุปจารสมาธิ เรียกอาการแบบนี้เรียกว่าปีติ เป็นความสงบนิ่งใสเย็น และเมื่อจิตเดินมาถึงระดับนี้ได้ ร่างกายจึงตอบสนองด้วยการมีผิวพรรณที่ผ่องใส นอนหลับสบายสดชื่น มีความสุข และยังผลให้ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นๆหายๆ ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ระบบต่างๆในร่างกายก็จะทำงานดีขึ้น โรคบางโรคที่เคยเป็น ก็หายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แม้มีบาดแผลก็หายอย่างรวดเร็ว หรือเซลล์มะเร็งที่เคยคุก ที่เคยลุกลามอย่างรวดเร็ว ก็กลับช้าลงอย่างไม่น่าเชื่อ หรืออาจหยุดไปได้อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เพราะเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของจิตผ่านร่างกาย อาการเจ็บป่วยที่เป็นทุกเวทนาของสังขาร จึงหยุดลงด้วยจิตที่มีสัมมาสมาธิ หรือจิตที่มีเมตตานั่นเอง ซึ่งในทางตรงกันข้าม หากจิตมีมิจฉาทิฏฐิเข้าครอบงำ ย่อมทำให้กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็นผู้ที่มีจิตใจเร่าร้อน เกื้อหนุนต่ออกุศลจิต ให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น ต่อยอดการสร้างบาปเคราะห์มากกว่าสร้างบุญ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตจึงเต็มไปด้วยความคิด เครียดแค้น โกรธ อิจฉาริษยา อาฆาต พยาบาท เจ้าคิดเจ้าแค้น และไม่ให้อภัยใคร สารที่ออกมาจากสมองจึงเป็นสารพิษเสียมากกว่า และเจ้าสารนี้เข้าไปแทรกซึมสู่กระแสโลหิต และออกฤทธิ์ไปอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นหัวใจเต้นแรง เส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจจึงติดตันได้ง่าย ความดันก็สูงขึ้น เพราะเป็นผลพวงจากหัวใจ เมื่อความดันโลหิตสูงเข้ายึดครองพื้นที่ และพาเอาโรคภัยต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรของเขา เข้ามาร่วมวงอีกมากมาย เช่นโรคหัวใจเบาหวาน เส้นเลือดตีบ โรคไตวาย เป็นโรคหลายๆโรคพร้อมกัน ทั้งที่ไม่น่าจะเป็นกันง่ายๆ บางคนเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม เพราะเป็นโรคที่ไม่มีพาหะนำเชื้อโรคมาให้เกิด แต่เกิดจากความเครียด เช่น เส้นเลือดอุดตันในสมอง จนทำให้สมองฝ่อ กล้ามเนื้อหัวใจอดตีบ ทำให้หัวใจอาจวายเฉียบพลันได้ง่าย พลังจิตที่มีอานุภาพในทางลบ หรือทางธรรม หรือเรียกทางธรรมว่าเป็นพลังงาน เป็นพลังของวิบากกรรม โรคเวรโรคกรรม เมื่อเกิดขึ้นก็ไม่มีโอกาสหายได้จนกว่าบุคคลนั้นจะเจริญสมาธิปรับสมดุลในร่างกายเสียใหม่ แต่ก็ไม่ได้หายขาดได้ทุกคนไป เมื่อเกิดโรคกรรมนี้แล้วก็เสมือนเป็นกรรมที่ติดตามตัวไปตลอดชีวิตไม่จบสิ้น จบบทที่ สิบเอ็ด ตอนที่สองนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะเริ่มต้นนะในคราวต่อไป บทที่ สิบสอง ก็คือจิตสัมผัสบ้านผีสิง ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาทั้งวันนะครับ ขอความสวัสดีมีชัย แก่ทุกๆท่าน ลาไปก่อนนะครับ